เสียงป่าลึก ลมเย็น น้ำไหลเอื่อย เสียงนกร้องก้อง ท่ามกลางยอดไม้สูงใหญ่ หมอกเช้า เลือนตัวอย่างช้าๆบนยอดเขา ท่ามกลางป่าลึกของพม่า ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หลวงปู่ชอบ ฐานสโม ได้ออกเดินธุดงค์วิเวก ตามรอยกรรมเก่าในอดีตชาติ มุ่งไปสู่เมืองเจียงตอง เมืองที่ในอดีตชาติเคยเป็นบ้านเกิดของท่านเอง ซึ่งตอนนั้นท่านถูกเกณฑ์เป็นทหารทัพหน้าของพระเจ้าบาเยงนอง พระเจ้าบุเรงนอง การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่ร่างกาย แต่เป็นการเดินทางของจิตใจ ทุกย่างก้าวคือการฝึกสติและความอดทน หลวงปู่ชอบตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะใช้การเดินป่านี้เป็นโอกาสในการเจริญภาวนา เพื่อเข้าใจธรรมชาติของใจและเรียนรู้วิธีหลุดพ้นจากทุกข์ อุปสรรคระหว่างการเดินธุดงค์ ความหนาวเย็น อากาศในป่าลึกของพม่าในฤดูฝนปลายพรรษา เย็นจัด หลวงปู่ต้องก่อไฟเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น พอจะเดินทางและทำสมาธิต่อไป การขาดอาหาร บางหมู่บ้านไม่ใส่บาตรให้ หลวงปู่จึงฉันเพียงตามมีตามเกิด ใช้สิ่งที่ได้จากบิณฑบาตเพื่อประคองร่างกายให้ทรงตัว ความแตกต่างทางภาษาและวัฒนธรรม การสื่อสารกับชาวไทยใหญ่และชาวกะเหรี่ยงเป็นเรื่องยาก บางครั้งเกิดความเข้าใจผิด แต่ท่านใช้ใจและท่าทีสื่อสาร การไม่ต้อนรับจากบางหมู่บ้าน มีบางหมู่บ้านที่ไม่เชื่อถือพระพุทธศาสนา หากเดินเข้าไปถามทางมักถูกขับไล่ แต่ท่านไม่ท้อใจ เพราะถือว่าทุกสถานการณ์คือบททดสอบจิตใจ ไม่มีพาหนะ ไม่มีแผนที่ ไม่มี จี พี เอส มีเพียงใจที่มั่นคงและศรัทธาในธรรมเท่านั้นที่พาท่านก้าวไปข้างหน้า ท่ามกลางความลำบากเหล่านี้ หลวงปู่ชอบไม่หวั่นไหว ทุกย่างก้าวคือการฝึกใจให้มั่นคง แม้ร่างกายจะเหน็ดเหนื่อย ความหนาวหรือความหิวก็ไม่อาจทำให้ท่านละทิ้งความตั้งใจในการภาวนา การเดินธุดงค์ครั้งนี้สอนให้เราเห็นว่า ความทุกข์ภายนอกไม่ใช่อุปสรรคสำคัญ แต่ใจที่มั่นคงและศรัทธาในธรรมต่างหากที่จะเป็นแสงนำทาง หลังจากหลวงปู่ชอบเดินธุดงค์ลัดเลาะผ่านภูเขาและป่าดงพงพีมาเป็นเวลาหลายวัน ท่านเริ่มรู้ตัวว่าหลงเข้าไปในป่าลึกโดยไม่ทันรู้ตัว รอบกายเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ สูงเสียดฟ้า เถาวัลย์พันเกี่ยวกันแน่น จนแทบมองไม่เห็นทาง ฟ้าถูกบดบังด้วยเรือนยอดไม้ จนแทบไม่มีแสงส่องหลอดลงมา เสียงลมแผ่วเบา ผสมกับเสียงสัตว์ป่าดังคลอเคลีย ทำให้บรรยากาศยิ่งดูเงียบขรึมและลึกลับ คืนนั้นท่านจำเป็นต้องอาศัยอยู่ในป่าเพียงลำพัง ไม่มีหมู่บ้าน ไม่มีแสงไฟ มีเพียงแสงดาวและแสงจันทร์ที่ลอดผ่านยอดไม้ลงมาเป็นหย่อมๆ ท่านใช้ผ้ากลดปักพักชั่วคราว ตั้งใจภาวนาเพื่อให้ใจสงบและมีสติ แม้จะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเจออะไร แต่ท่านก็ไม่ได้หวาดหวั่น เพราะใจที่ผ่านการฝึกภาวนาแล้ว ไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ รุ่งเช้าวันใหม่ ท่านออกเดินหาทางออกจากป่าตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างดี เดินไปเรื่อยๆ โดยอาศัยสัญชาตญาณและความคุ้นเคยกับธรรมชาติ แต่จนเที่ยงวันก็ยังไม่พบทางออก ป่าเบื้องหน้าดูเหมือนจะวกวน กลับไปสู่จุดเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก เหมือนกับว่ากำลังเดินอยู่ในวงกลมที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ขณะที่ท่านกำลังเดินตามหาทางอยู่นั้น ท่านพบลำธารสายหนึ่ง ไหลทอดตัวคดเคี้ยวผ่านกลางป่า น้ำในลำธารใสจนมองเห็นพื้นดิน และฝูงปลาเล็กแหวกว่ายอย่างอิสระ ความกว้างของลำธารราวสิบเมตร ความลึกอยู่ระดับอก น้ำเย็นจัดจนเกิดไอหมอกลอยขึ้นเล็กน้อย เมื่อแสงแดดยามเที่ยงสาดกระทบพื้นน้ำ หลวงปู่ชอบหยุดพักที่ริมลำธาร ท่านกรองน้ำใสสะอาดมาฉันเพื่อดับกระหาย หลังจากนั้นจึงลงไปสรงน้ำเพื่อชำระกาย คลายความร้อนและความเหนื่อยล้าจากการเดินป่าหลายวัน แต่แล้วขณะที่ท่านกำลังสรงน้ำอยู่อย่างสงบ ท่านสังเกตว่าน้ำที่ไหลมาจากต้นธารเริ่มขุ่นมัวอย่างฉับพลัน และมีกลิ่นคาวแปลกประหลาดลอยมากับกระแสน้ำ กลิ่นนั้นแรงจนทำให้ท่านรู้สึกคลื่นเหียน อาเจียนออกมาโดยไม่ทันตั้งตัว ท่านอธิบายภายหลังว่า กลิ่นนั้นไม่เหมือนกลิ่นของปลาเน่าหรือปูเน่าแบบที่เคยพบมาในชีวิต มันขื่นคาวจนขัดจมูกและชวนให้สะอิดสะเอียน เป็นกลิ่นที่ไม่เคยพบเจอมากก่อนเลยในชีวิตธุดงค์ของท่าน เมื่อเกิดความสงสัย ท่านจึงไม่ละเลยสติ หลวงปู่ชอบเดินเลียบไปตามแนวลำธารขึ้นไปยังต้นน้ำ เพื่อค้นหาว่ากลิ่นคาวนั้นมาจากอะไร ระยะทางราวร้อยเมตร ท่ามกลางป่ารกทึบและเสียงน้ำไหลเย็นยะเยือก และที่นั่นเอง สิ่งที่ท่านได้เห็นเบื้องหน้า กลายเป็นเหตุการณ์ที่ท่านจดจำไปตลอดชีวิตธุดงค์ หลวงปู่ชอบ หยุดพักที่ริมลำธาร ท่านกรองน้ำใสสะอาดมาฉันเพื่อดับกระหาย หลังจากนั้นจึงลงไปสรงน้ำเพื่อชำระกาย คลายความร้อนและความเหนื่อยล้าจากการเดินป่าหลายวัน แต่แล้วขณะที่ท่านกำลังสรงน้ำอยู่อย่างสงบ ท่านสังเกตว่าน้ำที่ไหลมาจากต้นธารเริ่มขุ่นมัวอย่างฉับพลัน และมีกลิ่นคาวแปลกประหลาดลอยมากับกระแสน้ำ กลิ่นนั้นแรงจนทำให้ท่านรู้สึกคลื่นเหียน อาเจียนออกมาโดยไม่ทันตั้งตัว ท่านอธิบายภายหลังว่า กลิ่นนั้นไม่เหมือนกลิ่นของปลาเน่าหรือปูเน่าแบบที่เคยพบมาในชีวิต มันคืนคาวจนขัดจมูกและชวนให้สะอิดสะเอียน เป็นกลิ่นที่ไม่เคยพบเจอในชีวิตธุดงค์ของท่าน เมื่อเกิดความสงสัยท่านจึงไม่ละเลยสติ หลวงปู่ชอบเดินเลียบไปตามแนวลำธารขึ้นไปยังต้นน้ำเพื่อค้นหาว่ากลิ่นคาวนั้นมาจากอะไร ระยะทางราวร้อยเมตร ท่ามกลางป่ารกทึบและเสียงน้ำไหลเย็นยะเยือก และที่นั่นเองสิ่งที่ท่านได้เห็นเบื้องหน้ากลายเป็นเหตุการณ์ที่ท่านจดจำไปตลอดชีวิตธุดงค์ เมื่อหลวงปู่ชอบเดินเลียบลำธารขึ้นไปตามทิศทางของกระแสน้ำ กลิ่นคาวคืนยิ่งแรงขึ้นทุกขณะ ท่านก้าวย่างไปอย่างสงบ ระมัดระวังและมีสติไม่เร่งรีบ เพราะรู้ดีว่าในป่าลึกเช่นนี้ ทุกก้าวอาจเจอกับสัตว์ร้ายหรือเหตุไม่คาดฝันได้ตลอดเวลา ไม่นานนักท่านก็พบจุดหนึ่งของลำธารที่น้ำไหลเอื่อยกว่าปกติ คล้ายเป็นแอ่งน้ำเล็กๆ รอบบริเวณเงียบสงัดผิดธรรมดา มีเพียงเสียงน้ำกระทบโขดหิน ดังเป็นจังหวะเบาๆ และกลิ่นคาวที่ลอยฟุ้งอยู่เหนือผิวน้ำ ท่านเพ่งมองไปกลางแอ่ง แล้วก็เห็นบางสิ่งลอยอยู่ สิ่งนั้นมีลักษณะคล้าย งูตัวใหญ่ แต่ไม่ใช่งูธรรมดา ลำตัวของมันสีเขียวอมทอง มีเกล็ดเป็นระเบียบแวววาวเมื่อต้องแสงแดด ลำตัวใหญ่เท่าต้นขาผู้ใหญ่ ความยาวพาดผ่านผิวน้ำหลายเมตร หัวของมันยังมีขนปุยละเอียดคล้ายพู่ องค์ประกอบทั้งหมดทำให้ท่านรู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่สัตว์ป่าทั่วไป แต่น่าจะเป็นลูกนาคราที่ตายลอยอยู่ในลำธาร บรรยากาศรอบกายเงียบสนิท จนแทบได้ยินเสียงลมหายใจตนเอง หลวงปู่ชอบ ยืนนิ่งอยู่ชั่วขณะหนึ่ง ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความสงบระมัดระวัง ท่านระลึกในใจว่า นี่คือสถานที่ที่มีเทวดาและนาครักษาอยู่ ไม่ใช่ที่ของมนุษย์จะลบหลู่ ด้วยความเคารพในธรรมและสติที่มั่นคง ท่านจึงน้อมจิตอธิษฐานขอขมาหากการเดินธุดงค์ของตนล่วงล้ำเขตแดนของผู้เทวดาหรือนาคโดยไม่ตั้งใจ ขอให้เจ้าของสถานที่และผู้รักษาป่าโปรดอโหสิกรรมให้ จากนั้นท่านค่อยๆ ถอยออกจากลำธารไม่แตะต้องซากนาคราแม้แต่น้อย แล้วหาที่สงบตั้งกลดภาวนาใกล้บริเวณนั้นในคืนนั้นเอง กลางดึก ในขณะที่ป่ารอบกายเงียบสงัด มีเพียงเสียงน้ำไหลและเสียงจิ้งหรีดร้องเป็นระยะ ท่านรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่าง แผ่วเบาแต่หนักแน่น แผ่ซ่านเข้ามาในบริเวณที่ท่านพักอยู่ เป็นความรู้สึกไม่เหมือนสิ่งที่มนุษย์จะสร้างได้ คล้ายมีผู้มาเยือนที่มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ หลวงปู่ชอบนั่งภาวนาอย่างสงบ ไม่เปิดเผยความกลัว ไม่ตื่นตระหนก จิตของท่านแน่วแน่อยู่กับพุทโธ จนกระทั่งความรู้สึกนั้นค่อยๆสงบลง ราวกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสำรวจแล้วจากไปอย่างสงบ รุ่งเช้าท่านจึงออกเดินธุดงค์ต่อไปด้วยใจที่มั่นคงและเคารพต่อธรรมชาติยิ่งกว่าเดิม ท่านบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ภายหลังว่า เป็นหนึ่งในประสบการณ์อันน่าฉงนที่สุดของการธุดงค์ในแดนพม่า เพราะไม่ใช่เพียงการพบซากนาคเท่านั้น แต่ยังเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านตระหนักว่า โลกของธรรมชาติและสิ่งเร้นลับดำรงอยู่ร่วมกันอย่างละเอียดอ่อนและลึกซึ้ง คืนนั้น ป่าเงียบสนิทจนแม้แต่เสียงจิ้งหรีดยังเบาลงผิดปกติ ความมืดหนาทึบปกคลุมไปทั่วบริเวณ มีเพียงแสงจากกองไฟเล็กๆ หน้าเต็นท์กลดของหลวงปู่ชอบ ที่ส่องไหวริบหรี่เหมือนแสงตะเกียงกลางมหาสมุทรแห่งความมืด หลวงปู่ชอบนั่งขัดสมาธิภาวนาอย่างสงบ ใจของท่านนิ่งแน่วอยู่กับพุทโธ โดยไม่หวั่นไหวต่อสิ่งรอบตัว แม้รู้ดีว่าบริเวณนี้เป็นเขตของภูต เทวดา และนาคผู้รักษาป่า แต่จิตของผู้ปฏิบัติธรรมที่ตั้งมั่นแล้ว ไม่มีความกลัวเป็นที่ตั้ง มีแต่ความสงบ ความเคารพและสติ เวลาผ่านไปจนยามดึกสงัด ทันใดนั้น ลมเย็นจัดก็พัดวูบขึ้นมาอย่างรุนแรง เสียงพงไพรเริ่มสะท้อนกลับมา เหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนตัวอยู่ใต้พื้นดิน กิ่งไม้สั่นไหว กลิ่นคาวแรงฉุนลอยมาแตะจมูก เหมือนกลิ่นเลือดสดที่พัดตามลมจากเบื้องล่าง จากริมลำธารด้านหน้ากลด เกิดเสียง สู้ซ่า คล้ายเสียงน้ำแตกกระจายอย่างแรง ตามด้วยเงาดำขนาดใหญ่ที่ค่อยๆ เคลื่อนขึ้นมาจากน้ำ เงานั้นขยายใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ ราวกับภูเขาเคลื่อนตัว ลำแสงไฟจากกองไฟสะท้อนให้เห็นเกล็ดขนาดใหญ่เรียงเป็นระเบียบ เงาวาวราวกับทองเหลืองผสมมรกต แล้วพญานาคตนใหญ่ก็ปรากฏร่างขึ้นตรงหน้า ลำตัวใหญ่มหึมา พาดผ่านลำธารแผ่พังพานกว้างจนบังแสงจันทร์ ม่านหมอกควันเย็นจัดแผ่ออกมาจากลำตัวของท่าน บรรยากาศรอบกายเหมือนหยุดนิ่ง ไม่มีเสียง ไม่มีลม มีเพียงพลังที่กดดันอย่างรุนแรงแผ่มาอย่างเงียบงัน พญานาคแผ่พังพานออกสุดความกว้าง แล้วพ่นไอพิษออกมาจากปาก ไอพิษนั้นไม่ใช่ควันธรรมดา แต่เป็นละอองเย็นเฉียบผสมกลิ่นคาวรุนแรง ลอยพุ่งเข้าใกล้บริเวณที่หลวงปู่ชอบนั่งภาวนาอยู่ แต่หลวงปู่กลับไม่ไหวติง ท่านรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การโจมตีเพื่อทำร้าย แต่เป็นการทดสอบและแสดงฤทธิ์ของพญานาคผู้ครองถิ่น เพื่อดูว่าผู้มาเยือนเป็นผู้ใด มีใจมั่นคงหรือหวั่นไหว ท่านนั่งนิ่ง สงบ ไม่ต่อต้าน ไม่หลีกหนี ใจตั้งมั่นอยู่กับพุทโธอย่างละเอียดลึก พลังจิตของท่านแผ่เมตตาออกไปอย่างเงียบงาม ไม่มีคำพูด ไม่มีพิธีกรรม มีเพียงความจริงใจและเมตตาอันบริสุทธิ์ที่แผ่ออกไป ชั่วขณะนั้นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นกลับน่าพิศวง ไอพิษที่พญานาคพ่นออกมาไม่สามารถทะลุผ่านรัศมีของเมตตาและสมาธิจิตได้ มันหมุนวนอยู่รอบตัวหลวงปู่ชอบ ราวกับมีม่านโปร่งบางกั้นไว้ แล้วค่อยๆสลายหายไปในอากาศ พญานาคเห็นดังนั้นก็ลดพังพานลง ชูเสียนขึ้นกลางลำธารแล้วโน้มลงราวกับแสดงความเคารพ ก่อนจะเลื้อยกลับลงน้ำไปอย่างสงบ ท่ามกลางความมืดและไอเย็นที่ค่อยๆคลายตัว หลวงปู่ชอบไม่ตื่นเต้น ไม่ยินดี ไม่กลัว จิตของท่านสงบเท่าเดิม ท่านรู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เพราะจิตที่ตั้งมั่นในธรรม เท่านั้นที่สามารถผ่านการทดสอบของโลกเร้นลับได้ รุ่งเช้าป่ากลับมาสงบเหมือนเดิม เสียงนกเริ่มขับขาน ลำธารไหลเอื่อย ท่านเก็บกลดเดินธุดงค์ต่อไปด้วยใจที่หนักแน่นยิ่งกว่าเดิม พร้อมความรู้สึกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในผืนป่านี้มิได้เป็นอุปสรรค หากแต่เป็นผู้คุ้มครองเมื่อจิตมั่นคงในธรรม แง่ธรรมะจากเหตุการณ์นี้ พญานาคคืออุปสรรคและสิ่งเร้นลับในใจ การแผ่พังพานพ่นพิษเปรียบได้กับความกลัว ความลังเล ความไม่รู้ที่จู่โจมจิตในยามภาวนา เมตตาและสมาธิคือเกราะป้องกันภายใน ไม่ว่าพิษภายนอกจะรุนแรงเพียงใด หากจิตตั้งมั่น เมตตาไม่หวั่นไหว สิ่งเหล่านั้นไม่อาจทำอันตรายได้ เหตุการณ์เร้นลับคือครูผู้ทดสอบ ไม่ใช่เพื่อให้กลัว แต่เพื่อให้ผู้ปฏิบัติได้เห็นความจริงของใจตนเองอย่างแจ่มแจ้ง เหตุการณ์ที่หลวงปู่ชอบพบซาก ลูกนาคราช และกลิ่นคาวรุนแรงกลางป่าลึก ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องอัศจรรย์หรือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นบทเรียนธรรมอันลึกซึ้ง ที่ซ่อนอยู่ในรูปแบบเชิงสัญลักษณ์ ซึ่งสะท้อนโลกภายในใจของมนุษย์อย่างชัดเจน ลูกนาคราช คือสภาวะของกิเลสที่ยังไม่เต็มตัว ลูกนาคราชที่ลอยอยู่กลางลำธารเปรียบได้กับกิเลสตัณหาในใจคน ที่ยังไม่เติบโตเต็มที่ แต่ซ่อนพลังอันใหญ่หลวงอยู่ภายใน ลูกนาคไม่ใช่สัตว์เล็กธรรมดา แต่มีเชื้อสายของพญานาค เช่นเดียวกับกิเลสที่แม้เริ่มต้นเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าไม่รู้เท่าทัน ก็สามารถเติบโตขึ้นมาครอบงำใจได้ การที่ซากลูกนาคลอยอยู่กลางน้ำ เปรียบเสมือนสภาวะที่กิเลสบางอย่าง ตายไปแล้วทางรูป แต่กลิ่นของมันยังคงอยู่ แสดงว่า เงาแห่งอดีตกิเลสยังไม่ถูกชำระให้สิ้น ในทางปฏิบัติธรรม กิเลสบางอย่างไม่ได้จบสิ้นเพียงเพราะเหตุการณ์ผ่านไป แต่ยังตกค้างในรูปของความทรงจำ ความเคยชิน และความยึดติดลึกๆในใจ เช่น ความโกรธที่เราบอกว่า หมดแล้ว แต่เพียงได้กลิ่นเหตุการณ์เดิม ใจก็สะเทือนอีกครั้ง กลิ่นคาวคือสัญญาและอาสวะที่ยังไม่หมด กลิ่นคาวจากซากลูกนาคนั้นแรง จนหลวงปู่สามารถเดินตามร่องรอยได้ นี่เปรียบได้กับ กลิ่นของสัญญาเก่า ความทรงจำเก่า และอาสวะที่ยังหลงเหลืออยู่ในจิตใจเรา กลิ่น คือสิ่งที่ไม่ใช่ตัวของกิเลสแล้ว แต่เป็นอิทธิพลของมันที่ยังแผ่ซ่านอยู่ เราอาจละเหตุการณ์หนึ่งไปแล้ว แต่ใจยังรับกลิ่น เหมือนความคับแค้นเก่า ที่เพียงได้ยินชื่อคนคนหนึ่ง ใจก็สะเทือนอีกครั้ง ผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้องฝึก รู้กลิ่นของกิเลสในใจให้ทัน เหมือนที่หลวงปู่สามารถรู้กลิ่นลูกนาคได้ ตั้งแต่ยังไม่เห็นตัว นี่คือการรู้ก่อนเกิด หรือรู้ตั้งแต่เหตุยังไม่ปรากฏ ซึ่งเป็นระดับของสติที่ละเอียดมาก การไม่แตะต้องซาก คือปฏิบัติด้วยความเคารพและไม่ประมาท เมื่อพบซากลูกนาค หลวงปู่ไม่ได้วิ่งเข้าไปจับหรือรีบตัดสิน ท่านยืนดูด้วยความสงบ ระลึกในใจ ขอขมา และถอยกลับมาตั้งจิตภาวนา ตรงนี้คือจุดสำคัญ บ่อยครั้งเมื่อเราพบกลิ่นกิเลส หรือซากอดีต เรามักเข้าไปยุ่ง ไปขุดคุ้ย หรือไปปรุงแต่งต่อ จนกลายเป็นทุกข์ขึ้นมาอีกครั้ง แต่หลวงปู่เลือกที่จะตั้งจิตให้มั่น และวางใจให้ถูกที่ ไม่ประมาท ไม่ไปก้าวล่วงในสิ่งที่ไม่ควรก้าวล่วง นี่คือสติบวกปัญญาที่แท้จริง ธรรมะจากลูกนาคราชในชีวิตจริง กลิ่นคาวคือสัญญาเก่า ความทรงจำ อาสวะ ลูกนาคคือกิเลสที่ซ่อนอยู่ลึกๆ การพบเจอคือโอกาสฝึกสติปัญญา การไม่แตะต้องคือการไม่ปรุงแต่งต่อเมื่อรู้ทัน ในชีวิตประจำวัน เราอาจพบเหตุการณ์ที่ปลุกความรู้สึกเก่า เช่น ได้ยินคำพูดบางอย่าง เห็นภาพบางรูป หรือเจอสถานการณ์คล้ายอดีต หากใจเรายังมีกลิ่นของกิเลสหลงเหลืออยู่ เราจะสะเทือนอีกครั้ง เหมือนหลวงปู่เดินตามกลิ่นคาวไปเจอลูกนาค ผู้ปฏิบัติธรรมจึงควร ฝึกให้รู้กลิ่นเร็ว และไม่เข้าไปแตะต้องด้วยความหลง เมื่อรู้แล้ว วางให้เป็น นั่นคือหนทางดับเหตุแห่งทุกข์อย่างแท้จริง กิเลสแม้ดับไปแล้ว แต่กลิ่นของมันยังอยู่ในใจคน ผู้มีสติย่อมรู้ทันตั้งแต่ยังเป็นเพียงกลิ่น ไม่รอให้มันเติบโตจนกลายเป็นพญานาคในใจ กลิ่นคาวของอดีต ลูกนาคราในใจเรา เหตุการณ์ของหลวงปู่ชอบที่พบกลิ่นคาวและลูกนาคราชกลางป่าลึก แท้จริงแล้วไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย หากแต่เป็นภาพสะท้อนที่เกิดขึ้นในใจของเราทุกคนในชีวิตประจำวัน เรียนรู้ที่จะดมกลิ่นของกิเลสในใจให้ทัน ในชีวิตเรามักมีบางเหตุการณ์ที่เมื่อเจอแล้ว ใจสะเทือนทันที เช่น ได้ยินคำพูดที่คล้ายกับคนที่เคยทำร้าย เจอภาพหรือสถานที่ที่เคยมีเรื่องฝังใจ หรือเพียงแค่คิดถึงบางอดีต ใจก็เริ่มหมุนวนอีกครั้ง สิ่งเหล่านี้คือกลิ่นคาวของสัญญาเก่า และอาสวะที่ยังไม่หมดไป เหมือนหลวงปู่เดินอยู่ในป่า แล้วได้กลิ่นลูกนาคก่อนจะเห็นตัว ผู้ฝึกธรรมจึงต้องหัดรู้ให้ทันตั้งแต่กลิ่นเริ่มโชย ไม่ต้องรอให้เรื่องใหญ่ ไม่ต้องรอให้พญานาคในใจโผล่ขึ้นมา แค่เริ่มรู้ตัวว่า นี่แหละ กลิ่นเก่ามาแล้ว ใจก็เริ่มตั้งมั่นได้ทันที
อย่ารีบเข้าไปยุ่งกับซากอดีต เวลาความทรงจำ ความโกรธ ความเสียใจ หรือความอยากเก่าๆผุดขึ้นมา บางคนจะเผลอเข้าไปแตะ หรือเข้าไปหมุนกับมันอีกครั้ง คิดวนไม่จบ ไปเปิดบทสนทนาเก่า หรือปล่อยให้ใจจมกับภาพเก่าๆ แต่ดูหลวงปู่ เมื่อเจอลูกนาครา ท่านไม่วิ่งเข้าไป ไม่ตัดสิน ไม่ปรุงแต่ง แต่ถอยกลับ ตั้งจิตภาวนา และเคารพต่อธรรมชาติของเหตุการณ์นั้น ในชีวิตจริงก็เช่นกัน เมื่อความรู้สึกหรือเหตุการณ์เก่าผุดขึ้นมา เราไม่จำเป็นต้องไปต่อสู้หรือกดข่ม แค่ รู้ วาง ถอยใจออกมา ตั้งสติอยู่กับปัจจุบัน เหมือนท่านถอยออกมานั่งภาวนาใกล้ลำธาร
เดินตามลำธารแห่งสติจะไม่หลงป่าในใจ หลวงปู่ใช้สายน้ำเป็นหลักเดินออกจากป่า เพราะท่านรู้ว่า น้ำย่อมไหลไปสู่บ้านเมือง เช่นเดียวกัน หากเรารู้จักเดินตามสติและธรรมะ ไม่ว่าจะหลงทางในใจแค่ไหน สุดท้ายก็จะเจอทางออกเสมอ เวลามีอารมณ์รุมเร้า ความคิดสับสน หรือใจหมุนวนอยู่กับอดีต อย่าปล่อยให้หลงในป่าแห่งความคิด ให้เดินตามสายน้ำของสติ คือ กลับมารู้ลมหายใจ กลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วความมืดในใจก็ค่อยๆคลี่คลาย ความเงียบคือที่กลั่นปัญญา สังเกตว่าในเหตุการณ์นี้ไม่มีเสียงตะโกน ไม่มีการต่อสู้ มีเพียงความสงบของจิตที่มั่นคงและสติที่แหลมคม นี่คือท่าทีของผู้เดินทางสายธรรมแท้ ไม่ใช่การไปปราบสิ่งเร้นลับ แต่คือการรู้ วาง ตั้งมั่น อยู่กับธรรม ในชีวิตจริง หากเราอยากเอาชนะความรู้สึกหรืออดีต ไม่จำเป็นต้องสู้กับมันด้วยความคิด เพียงกลับมาสงบแล้วปล่อยให้ธรรมทำงาน ทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปเอง ฝึกสติให้ทันกลิ่นของความไม่บริสุทธิ์ทางใจ ตั้งแต่ยังเป็นเพียงแค่เค้าลาง อย่าประมาทกับกิเลสเล็กๆ เพราะนั่นอาจเป็นลูกนาคที่จะเติบโตเป็นพญานาคในอนาคต สร้างพื้นที่วิเวกในใจเป็นประจำ เพื่อฟังเสียงภายในอย่างแท้จริง ผู้มีสติย่อมเห็นภัยในของเล็กน้อย ก่อนที่มันจะกลายเป็นภัยใหญ่ ธรรมนี้มิใช่เพื่อฟังแล้วผ่านไป แต่ให้เรารู้ทันใจตัวเองในทุกวัน